กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวและก็ใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ จะเริ่มทำสวัสดีมีใจได้ทุกพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ค่ะภูเพียรธรรมกล้าจนค่ะ นี่ก็ขอโอกาสมาส่งการบ้าน ร่วมสานพลังงามความดีกับพี่น้องเรานะคะ ก็มีมาตาลีน้อยนะคะมาบอกให้เรา มาร่วมส่งการบ้านค่ะจริงๆก็ตั้งใจไว้นะคะว่าจะมาส่งการบ้านแต่เมื่อวานนะคะ วันนี้ก็คงได้เวลาของเขานะคะก็มาร่วมส่งการบ้านกับพี่น้องค่ะ ก็พี่ก็มีโจทย์มานะคะก็ให้รอด้วยความยินดีนะคะอ้าวพี่ก็ดูคิวแล้วไปเป็นลำดับก็น่าจะถึงคิวเราใช่ไหม แต่มีนักเรียนน้อยมาเนาะก็มาตาลีน้อยอีกคนหนึ่งมาเอาก็มาแบบมาหนึ่ง ไม่ใช่แค่หนึ่งมาสามอีกโอ้โหให้ฝึกความใจเย็นนั่งรอยังยินดีเบิกบานได้ไหมก็ได้นะเพราะจริงบอกว่าทำจริงวันนี้ตั้งใจมาทำการบ้านส่งนะคะ ตั้งแต่เช้ามากรอกข้อมูลเรื่องจบเนี่ยค่ะนะคะก็เนี่ยใกล้เสร็จแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวก็กะว่าจะไปขุดหลุมนะคะวันนี้ภูผาป้านาเขาก็ประกาศให้ไปช่วยขุดหลุม ก็นึกว่าจะได้ส่งการบ้านจะได้รีบไปขุดแต่ก็มีมาตาลีทั้งสามท่านเนาะมาให้เราดูว่าเราก็รอได้อย่างเป็นสุข ก็จะเห็นว่าแต่ละเวลาเนาะก็มีแต่สิ่งดีสิ่งไม่ดีวิบากดีวิบากร้ายแล้วก็กับการกระทำของเราที่ถูกศีลกับผิดศีลนะเช้านี้ก็ได้ เห็นความผิดศีลเหมือนกันค่ะก็เราก็ผิดศีลพลาดไปว่าวันนี้ก็ตั้งศีลนะเมื่อคืนก็ลองดูนะคะก่อนนอนตั้งศีลตั้งใจว่าวันนี้จะลองกินสูตรหนึ่งกินแยกดูนะคะ เช้าก็ได้ อาการนั่งมามึนแต่เช้านะคะนั่งทำการบ้านเนี่ย แต่เช้าก็เลยลองไปเดินดูแล้วก็ปวดหัวก็ไปลองรับประทานอาหาร กินแล้วก็ ไปเจอปรุงนะคะอาหารปรุงก็ลองแต่แตะนิดเดียวนะคะเปรี้ยวเพราะว่าเพื่อนไปได้ยินกิเลสชอบใจเพื่อนบอกว่าอู้อะไรนะยำหยวกหอมหอม น่าจะรสดีก็เลยไปแตะกินดูแต่คนทำเขาก็บอกว่าเขาทำให้เปรี้ยวเพื่อจะตัดความเค็มเพราะอาหารอย่างอื่นเค็มมันมีเกลือเยอะนะคะเราก็เลยเอาซะเลยชิมดู มันก็เปรี้ยวจริงๆนะ ก็ได้ดูอ๋อพอทำไปสักพัก ก็กินนิดเดียวนะคะแล้วก็กลับมานั่งทำงานใหม่ นี้เหตุก็เกิดค่ะวิบากเล่นงานจากการผิดศีลก็คือเปิดคลิปไม่ได้เนาะมานั่งเปิดคลิปเพื่อจะทบทวนในสิ่งที่เราส่งการบ้านคราวที่แล้วอ่ะ ปรากฏว่าเปิด3คำก็เปิดไม่ได้ก็ นั้นให้เราวางใจแล้วก็เนี่ยนั่งทำคอมพิวเตอร์ไปด้วยนะคะจะเห็นเลยค่ะวิบากดีแล้วมันจะให้แค่เนี้ยจะทำเกินกว่านี้ไม่ได้นะก็ให้ยินดีรับยินดีให้หมดไปยอมรับความจริงให้ได้นะคะก็เบิกบานได้ก็นั่งดูแล้วก็เมื่อกี้ก็บอกตัวเองก่อน ส่งการบ้านพอดีว่ารออย่างเป็นสุขได้ไหมเบิกบานได้ไหม ก็ขอบพระคุณเหตุการณ์ต่างๆมาตรีน้อยทุกท่านนะคะที่มาเตือนค่ะก็ การบ้านประมาณนี้นะคะอนุโมทนากับทุกรุและก็ทีมงานพี่น้องจิตอาสาทุกท่านด้วยค่ะ ขอบพระคุณและก็อนุโมทนาค่ะ
อนุโมทนาค่ะดร.ภูเพียรธรรมนะคะมาเพียรที่จะร่วมส่งการบ้านร่วมกับพี่น้องเรามาร่วมพลังมาสานพลังกับพี่น้องนะคะ เรื่องของคิวเมื่อสักครู่นี้คือ คิวของครอบครัวน้องนัวน่ะ จองคิวตั้งแต่เช้าแล้วก็มีขอเลื่อนคิวว่ายังไม่พร้อมก็เลยทำให้ เปิดปิดมาสองรอบแล้วค่ะสองรอบซึ่งถ้าอยู่ในจอนี้ท่านจะอยู่คิวก่อนท่านจะอยู่คิวถึงคิวพอดี นั่นแหละเพราะว่าช่องนี้จะเปิดไว้อยู่แต่ช่วงแรกท่านไม่พร้อมก็เลยเว้นมานะคะ ไม่ได้ท่านไม่ได้แซงคิวท่านไม่ได้แซงคิวนะคะเป็นไปตามคิวแล้วก็แต่ว่าก็ทำให้ได้ประโยชน์นะทำให้ดร.ภูเพียรธรรมได้ตรวจนะคะใช่ไหมได้ตรวจแล้วเราก็รู้ว่าเราผ่านนะเรารอได้ด้วยใจที่เป็นสุขด้วยความเข้าใจที่เราคิดว่าถูกแซงคิวด้วยใช่ไหมคะ
เอาไม่ได้คิดว่าถูกสังเกตเพราะก็ไม่เห็นไงตามหน้าจอตอนแรกใช่ไหมก็เห็นว่ามันเป็นตามลำดับ
อ๋อไม่เห็น
ต่อจาก ใครน้องบุญแล้วก็ครูแพรใช่ไหมก็คิดว่าก็เป็นตามเราเนาะ แต่แล้วอยู่ดีพอดีก็เปิดทำงานอื่นด้วยไงเสร็จแล้วพี่นิดหน่อยก็บอกอ่ะมีนักเรียนอีกคนนึงมา
<laughs>
เราก็ยังไงเราก็ให้เด็กนักเรียนก่อนอยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้ที่ไม่ใช่เด็กนักเรียนคนเดียวผู้ปกครองมาด้วย ก็เลยนี่ไงให้เรารอมากขึ้นจาก1กลายเป็น3ก็ยินดีได้นะก็ไม่เป็นไรก็มาร่วมสานพลังก็ดีค่ะอะไรก็ดีทั้งนั้นนะถ้าเราไปโง่ทุกนั่นแหละก็คือไม่ดีฉะนั้นฟังธรรมอาจารย์แล้วยิ่งอาจารย์สอนเมื่อคืนเนี่ยต้องสอนกลับเข้าไปอย่างเดียวไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ยินดียินดีชนะ
เนาะ อืม
ความยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวงนะคะก็ลดแห่งธรรมชนะ ลดทั้งปวงอย่างที่ว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็สุขใจได้เสมอนี่แหละเราก็จะไม่โง่ไม่ชั่วไม่ถูก ก็ยินดีได้ สาธุค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ
นี่นิดหน่อยค่ะ
เราเอาประโยชน์ได้ทุกเรื่องนะคะเรายินดีได้กับทุกเรื่องเอาประโยชน์ได้กับทุกเรื่องค่ะ ที่พูดถึงที่อาจารย์ย้ำซ้ำทวนเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องของยินดีได้ในทุกสถานการณ์และยินดีพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่เป็นอยู่นะคะถ้าจะโง่กว่ากิเลสก็คือไปอยากได้ในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้มีไม่ได้เป็นนะคะเมื่อวานนี้ก็เป็น บทธรรมะเป็นข้อธรรมที่ประทับใจหลายๆท่านเลยนะคะหลายท่านได้สภาวะจากการที่ได้ฟังธรรมในค่ำเมื่อวานค่ะค่ะอนุโมทนาดร.ภูเพียรธรรมค่ะ ค่ะเชิญกุ้ง
หน่อยขอโอกาสค่ะ
ก็จะขอ แป๊บนึงนะประชาสัมพันธ์ว่าคลิปเมื่อวานเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ฟังไปฟังนะคะเมื่อคืนนะสนุกมากเนอะ
ก็
รู้สึกว่าในธรรมรสเมื่อคืนนี่โอ้โห สุดยอดนะคะขออภัยน้องกุ้งนะคะแทรกค่ะแค่นี้ค่ะจบค่ะ
อ๋อ ไม่ค่ะ กุ้งจะถามพี่ยุ้ยค่ะวันนี้ที่มาส่งจะสอบจบด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อสอบจบไปแล้วค่ะที่แล้ว
อ๋อสอบไปแล้วเหรอคะค่ะขอบคุณค่ะ
สอบไปแล้วค่ะจะมาสอบได้อีกสอบได้เรื่อยๆค่ะ ทุกค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ต่อไปอวสนาค่ะ ช่องของอวสนาน่าจะมีเพื่อนขอสอบขอเรียนขอส่งกันบ้านใช่ไหมคะ